ทำไม่เหมาะสม เล่นถึงเนื้อถึงตัว เด็ก 15 นกพงศกร หมอลำเงินล้าน เคลียร์สัมพันธ์สาวคู่จิ้น ยูกิ เพ็ญผกา ในโลกออนไลน์มีการเปิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ร้อน กรณีการแสดงของวงหมอลำชื่อดังคณะหนึ่งที่มีไฮไลท์ คือคู่พระนางฝ่ายชายอายุ 31 ปี ฝ่ายหญิงอายุแค่ 15 ปียังเป็นเยาวชน แต่มีการขายความเป็นคู่จิ้นโดยทวิตเตอร์ดังกล่าว รวมคลิป รวมการแสดงของคณะหมอลำ ที่เข้าข่ายมีการถึงเนื้อถึงตัวหอมกอดจนเกินเหตุอย่างไรก็ตามคู่ดังกล่าว เป็นคู่จิ้นดังที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก หลายคนมองว่าทุกอย่างที่ปรากฏนั้นคือส่วนหนึ่งของการแสดง ที่ได้รับความยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่าย และมุ่งสร้างความบันเทิงให้คนดูเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาคุกคามอย่างที่วิจารณ์ ขณะที่อีกด้านก็วิจารณ์ว่า ไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่านักแสดงเต็มใจหรือไม่ เพราะนางเอกสาววัย 15 เล่นลิเก และอยู่วงหมอลำ แบบนี้มาตั้งแต่อายุ 13 ปี เป็นเสาหลักหาเงินของครอบครัว อาจจะไม่สามารถใช้คำว่าเต็มใจได้ และการแสดงที่ว่าก็อาจดูล้ำเส้นไปมากอย่างที่ถูกวิจารณ์หรือไม่ โดยทั้งคู่เป็นคู่ขวัญคู่จิ้นประจำวง มีแม่ยกมากมายที่ชื่นชอบ หลายคนจึงมองว่าสิ่งนี้ไม่ควรนิ่งเฉยหรือปล่อยไว้ ผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกลิเกหมอลำ ได้รับการเปิดเผยเพียงสั้นๆว่า ยังไม่ทราบว่ามีคลิปและยืนยันว่าไม่เคยมีการแสดงในลักษณะดังกล่าวปรากฏ ซึ่งนักแสดงคู่นี้เป็นคู่จิ้นพระเอกนางเอก ไม่ได้เป็นแฟนกันในชีวิตจริง ส่วนฝ่ายหญิงยังคงอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด เธอคือนางเอกหมอลำอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้พลิกโฉมวงการหมอลำอีสานให้กลับมาอยู่ในแสงไฟ การันตีได้จากการกวาดรางวัลมาหลายเวทีชื่อดัง ถึงขั้นหมอลำตัวแม่อย่างจินตหรา พูนลาภต้องขอคว้าตัวมาร่วมฟีเจอริงมาแล้ว พร้อมเผยค่าจ้างแต่ละเดือนทะลุแสน ยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่น วัย 15 ปีเจ้าของฉายา นางเอกสาวจากแดนกิมจิ จากคณะหมอลำนาวิหก หัวหน้าวงชื่อ นกพงศธร ซึ่งปัจจุบันมีอายุ 31 ปี คู่จิ้นที่ตกเป็นประเด็นดราม่าในขณะนี้ ผู้ผลักดันยูกิตั้งแต่วัย 13 ปี ให้ขึ้นแท่นนางเอกได้สำเร็จ นกพงศกรได้เคลื่อนไหวออกมาโพสต์ถึงกรณีดังกล่าว ยอมรับว่าเครียดถึงกับนอนไม่หลับ ห่วงคนรอบข้างที่ได้รับผลกระทบ และเป็นห่วงยูกิ เพ็ญผกา แต่หนักกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว หลังจากนั้นก็มีแฟนๆ แม่ยกมากมายเข้ามาส่งกำลังใจถึงทั้งคู่ ให้ผ่านประเด็นดราม่านี้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ